สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำสังขยาฟักทองนะคะ หรือฟักทองสังขยาค่ะ เราจะนำฟักทองมาล้างเปลือกให้สะอาดนะคะ จากนั้นก็นำมากรีดให้เป็นวงกลมหรือเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ตามชอบค่ะ จากนั้นก็ควักไส้ออกนะคะ อย่าให้เหลือ แล้วก็นำไปล้างอีกรอบนึง แล้วก็คว่ำไว้แบบนี้นะคะ เพื่อให้น้ำออก วัตถุดิบต่างๆ แอดมินขึ้นพร้อมอัตราส่วน ต่อไปเราจะทำสังขยานะคะ ใส่ใบเตย ใส่เกลือ ใส่ไข่เป็ดลงไป ขยำขยำ พอไข่เป็ดมันละลายดี เราก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนวดนวดนวดจนน้ำตาลละลายดีนะคะ จากนั้นก็ใส่กะทิลงไปค่ะ ขยำขยำไปจนมีความเหนียวหนืดแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำไปกรองนะคะ กรองเสร็จแล้วเราก็นำไปเทใส่ฟักทอง ฟักทองเวลาจะนึ่งเราจะต้องหาถาดรองเพื่อไม่ให้ฟักทองแตกนะคะ ใส่ให้ไปจนเต็มค่ะ จากนั้นก็นึ่งด้วยไฟอ่อนๆ ปิดฝาแต่ไม่ต้องสนิทนะคะ นึ่งไปจนสุกดี จากนั้นก็นำมาตัดให้เป็นชิ้นค่ะ วันนี้แอดมินตัดได้แปดชิ้นนะคะ ก็จะออกมาสวยงามแบบนี้เลยค่ะ อร่อยมากๆ ลองไปทำกันดูค่ะ